ครับกลับเข้าสู่ SP New ในช่วงที่ 3 นะครับ ช่วงนี้ก็
คลายทุกข์คลายทุกข์
มา คลายทุกข์กับ SP New กันครับ
ครับ
ช่วงนี้นะครับเราก็ มีเรื่องทุกข์ใจเนี่ย
อือฮึ
เราท่านผู้ชมก็มาปรึกษาพวกเราได้
ครับ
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 นะครับ มีเรื่องอยากจะร้องเรียนร้องทุกข์ก็มาปรึกษาพวกเราได้
อือฮึ อย่าเก็บเอาไว้
อย่าเก็บเอาไว้ครับ
เดี๋ยวจะเครียดเดี๋ยวจะเครียด
เดี๋ยวจะเครียดแล้วก็
นะครับ
ช่องทางในการร้องเรียนร้องทุกข์ก็ทาง
อือฮึ อือฮึ
societypeoplenew@gmail.com นะครับ
ครับแล้วก็ 0818800098
ครับ ครับผมโทรมาได้ตลอด
นะครับผมจำได้เพราะ
24 ชั่วโมง
ผมโทรมาปรึกษาออฟประจำ
ครับ
ผมว่าจริงๆเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านสะดวกสุดน่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์
ใช่ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
นะ
ครับ
มีเรื่องอะไรก็โทรมาร้องเรียนดีกว่า
ครับ
24 ชั่วโมง
อือฮึอือฮึ
เราจะได้รับทราบข้อมูลว่าอย่างบางทีท่านทุกท่าน
ตลอดเวลา ครับ
ใครแก้ปัญหาท่านไม่ได้เราอาจจะแก้ให้ท่านไม่ได้
ครับ ครับ
อ่า
แต่อย่างน้อยเราก็จะใช่ใช่
ได้สะท้อนออกไป ได้สะท้อนออกไป
เราก็เป็นกระจกเงาเ
ครับ
ครับ
พื่อจะสะท้อนเสียงของท่าน
แล้วถ้าถ่าย
ไปสู่
ครับ
ต่างๆ
แล้วถ้าถ่ายคลิปถ่ายอะไร ในแฟนเพจได้ไหม
เรามีรางวัลให้ด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าถ่ายคลิปส่งมาให้เราด้วย
ครับ
นะครับ ส่งมาเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียน
พร้อมรายละเอียดด้วย
พร้อมรายละเอียดเนี่ย เรามีรางวัลให้
ครับผม
เราส่งไปแล้วหนึ่งชุดนะ
ใช่
อ่า
เพราะว่าคลิปที่ทางบ้านส่งมาให้เราเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับผม
เราจัดส่งไปแล้วหนึ่งชุด
ใช่ใช่
ครับผม
ครับ
โอเค
ครับ
อ่ะวันนี้เรื่องร้องเรียนก็เป็นเรื่องของ ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาตามถนนอีก
อือฮึมันดูเหมือนไม่มีอะไรนะ
เหมือนไม่มีอะไรครับ
เออแต่ทำไมมีเรื่องร้องเรียนมาได้
สังเกตไหม เขาทำความสวยงามแต่กับคน
อืม
โดนคนสัญจรผ่านไปมาร้องเรียน
มันก็ดีอยู่แล้วนะ เออมันก็ดีอยู่แล้วตัดต้นไม้แต่งต้นไม้
ดีไหมดีไหม ดีไหม
ทำแล้วก็ดีนะแล้วร้องเรียนเรื่องอะไร
เอาแล้วเวลา ตัดต้นไม้แล้วหินกระเด็นไปโดนรถเบนซ์เขาอ่ะ ดีไหม
อ๋อเขาเลยโทรมาหาออฟใช่ไหม
ใช่
เขาว่าไงมั้ง
เขาบอกว่าเวลาตัดหญ้าบนเกาะกลางเนี่ย
ครับ
แล้วกระเด็นไปโดนรถ
อืม
คนที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ย
อือฮึ
หน่วยงานจะแก้ไขปัญหายังไง
อืม
หน่วยงานที่มีการป้องกันเราไม่พูดถึง
ครับ
เราพูดถึงหน่วยงานที่ไม่มีการป้องกันใช่
เขาทำดีอยู่แล้ว อือฮึ
อาออฟแนะนำ
ครับ
เอาไปญี่ปุ่นมา
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาจะตัดหญ้าเกาะกลางถนนเนี่ยเขาทำอะไรไหม
อืม
เขามีนะเจ้าหน้าที่หนึ่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ครับ อืม
ดูหัวท้ายถนน เพื่อป้องกันรักษาความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานตัดหญ้าอยู่
อืม อ่า
สอง
ครับ
มีเจ้าหน้าที่เข็นแผงกั้น
อืมเห็น
เข็นแผงกั้น
ตามเลยใช่ไหม
เข็นตาม
อ๋อ
เราเอาเครื่องตัดหญ้าของเขามาใช้ต้องเยอะ
อือฮึ
เครื่องเก่าญี่ปุ่นเห็นไหมแ
อืม
ครับ
อืม
ต่ทำไมเราไม่เอาเครื่องเข็นของเขามาทำเป็นตัวอย่างด้วย
ถูกต้อง อืม
ถูกไหม เวลาเขาตัดเนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่นะ
ครับ
ดูแลความปลอดภัยคนทั้งคนตัด และผู้ที่สัญจรผ่านไปมาแต่เมืองไทย
อืม ไม่มีคนเห็นนะเปล่าโอ้แต่ผมไม่ได้เพราะว่าป๋าเติมเห็นเองว่าเวลาพี่ๆเขาทำงานกันเนี่ย
ไม่มี
โอ้โหหลายเป็นสิบคนนะ
ผมไม่ได้โทษพี่ๆไง
เออ
ผมโทษว่า
ใช่ใช่เอาอันนี้เราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ว่าพี่ๆ
ที่เขาทำงานอยู่แต่คือการจัดระบบงานเนี่ยมันต้องเป็นระดับผู้บริหารขึ้นไปถึงจะคิดได้ว่าควรจะทำอย่างไร
ที่ทำงานนะ ใช่ ใช่
เพื่อหนึ่ง
อืม
ถามว่าถ้าเมื่อคุณลุงที่กำลังตัดหญ้าอยู่กลางถนน
อ่า
ตัดแล้วใบ
อืมอืม
มีด หลุด
หลุดอืม
หรือว่าหินที่มันเกี่ยวกับใบมีดไปกระเด็นไปโดนรถเบนซ์หนึ่งคัน
อืม
ใครเป็นผู้จ่ายเงินค่าเสียหาย
นั่นน่ะนี่
ประกันเหรอเรียกประกัน
โอ้รับรอง
เนี่ยแหละมันเป็นซะอย่างนี้
น่าจับไม่
เห็นไหม
อือฮึ
มันเป็นซะอย่างนี้
แล้วจะให้คุณลุงที่ทำจ่ายเหรอ
ก็นั่นไงก็ต้องอยู่ที่จิตใต้สำนึกของผู้ว่าจ้างแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้ไอ้ตัวเครื่องเนี่ย
ครับ
ครับ
เขาใช้เอ็น
เอ็นเนี่ยตัวเกี่ยวหินเลยพี่
ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับมันมีแรงลมแล้วมันก็ดีดโป๊ะไปโป๊ะไป
ใช่มันดีดดีดดีดไปอ่ะ
ครับครับ
คือถ้าเป็นใบเนี่ยมันโดนเนี่ยสมมติมันโดนหินมัน คนเราอะ
เป้งเลยนะ
คนเราเนี่ย
สะท้อนใช่ไหม
ผมเคยตัดไงเครื่องเนี้ย
ครับครับ
เราโดนหินปุ๊บเรารีบดึงออก
ใช่ปิ๊ง
แต่
อืม
เลยอ่ะ
ถ้ามันเป็นเอ็นเนี่ย
มันไปหมดแหละมันเหวี่ยงไป
มันก็ปัดไปหมด
อื
เลยไง
มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงไป
ม ครับครับครับ
ผมว่าทางที่ดีอ่ะ ทำไมไม่ปลูกหญ้าเทียม
อืม
อืม
ต้นไม้เอาต้นไม้จริงไป
เออ
อืม
หญ้าเป็นหญ้าเทียมไหมพวกคุณไม่ต้องมานั่งตัด
อืม
อืม
ไม่ใช่แล้วอีกอย่างนะคือจะตัดก็ตัดได้เราเห็นว่าดีทำความสะอาดทำความสวยงามเนี่ยมันดี
อืม ครับ
อืม
แต่เราควรที่มีการป้องกัน
ครับ อืม
เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่จริงๆมันเรื่องเล็กๆมากเลยนะ
ใช่ใช่
แต่พอมันไปโดนแล้วอ่ะเกิดความเสียหายมันกลายเป็นเรื่องใหญ่
ครับ เนี่ยคนที่คุณที่ร้องเรียนอาออฟมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ย
ครับ ครับ
โดนเขาแต่เขาเนี่ยไม่ได้เอาเรื่องนะเพราะว่าเขาก็เอาเรื่องแล้วเดี๋ยวคนที่จะต้องมาจ่ายค่าเสียหายค่าเขากลายเป็นคุณลุงที่ตัดอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ทำไม่ลงอะครับ
ใช่ ใช่ ครับ นี่แต่ผมนะตั้งแต่ผม ทำข่าวหรือว่าขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ย ผม ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ผมเห็นที่เมืองกาญเนี่ย
อือฮึ
อืม
เขามีรถเข็นกันนะ
อ่า
วันนั้นผมนั่งทานข้าวอยู่
อือ
ผมเคย
เห็น
ฮึอือฮึ
เห็น
ป๋าเต๋าไปด้วยนี่ใช่ไหมที่ผม
ผมเคยเห็น
อ่าฮะ
ชี้ป๋าเต๋าดูว่าเขามีรถเข็นลากไปอ่ะ
อืม
อืม
กันอ่ะทำไมที่นั่นทำได้ที่อื่นทำไมทำไม่ได้
แต่ และไอ้ที่อื่นที่ว่าเนี่ยมัน
มันหลายที่มาก
ใกล้ ความเจริญด้วยนะใช่ไหม
อ่ะเนี่ยเขาร้องเรียนมาดี
อือฮึ
ป๋าออฟจะได้พูดต่ออาออฟจะได้พูดต่อเลยว่าอาออฟเคยโดน
ครับ ครับ อืม
อย่างตรงกำแพงแสน
อ่า
แยกกำแพงแสนตัดปุ๊บคุณลุงอายุมากแล้ว
ครับ อ่า
ผมโทรเข้าเขตเลย
อืม
ผมโทรเข้าหน่วยงานที่รับผิดชอบเลยเขาบอกว่า
อ่าอ่าเขาว่าไง
แล้วรถเป็นอะไรมั่งหรือเปล่า
อ่าอ่าไม่เป็นผมจะโทรมาเหรอ
ผมก็เลยบอกว่า บอกพอดีผมเป็นสื่อมวลชนไอ้รถผมเป็นอะไรไม่เป็นไรหรอกแต่ผมย้อนถามหน่อยว่า
ครับ
คุณลุงจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายถ้าว่าโดนรถเบนซ์คันละ 5-6 ล้าน 10 ล้าน
อ่าครับไอ้รถข่าวเราไม่เป็นไรหรอก
เขาก็เลยบอกว่า ถ้างั้นต้องขอบคุณที่เราโทรมาบอกอะไรเงี้ยบอกว่าทำไมไม่ทำให้มัน
อ่าฮะอ่าฮะ
ทำว่าปัจจุบันนี้ผมขับผ่าน
ก็เป็นไง
ก็ไม่เห็นมีตัดเหมือนเดิม
ก็ขอบคุณแล้วไง
ขอบคุณไปอย่างนั้นน่ะแต่คุณพัฒนาได้
อ๋อครับ ครับ
ไอ้แผงเหล็กกั้นเนี่ยมากกว่า เสียเงินน้อยกว่าที่คุณเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นที่มัน ไร้สาระฟุ่มเฟือยอีก
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม ถูกผมพูดเรื่องจริงแต่
อือฮึ
สังคมไทยอ่ะมักจะยอมรับตรงนี้ไม่ได้
อืม
ว่าไอ้สิ่งที่มันถูกต้องเนี่ย
อืม
แล้วพูดออกไปเนี่ย
อืม
ยอมรับกันไม่ได้คุณอยากจะยอมรับกับสิ่งจอมปลอมหรือไง
อืม
ถูกไหม
ดูเหมือนมันเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่ว่ามันละใช่ใช่
แต่มันเป็นเรื่องใหญ่นะ เวลามันเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นเรื่อง
อือฮึอือฮึ
หนึ่งสมมุตินะ
ครับ
ป๋าเติมขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
เอาลูกนั่งท้าย
อือฮึ
บังเอิญตัดหญ้า
อืม
หินกระเด็นใส่หัวเด็ก
อืมเข้าลูกตาอย่างนะ
อะไรจะเกิดขึ้น
ก็นั่นเออใช่
ผมเห็นแล้วมันแบบมันขัดลูกหูลูกตานะเพราะว่าผมไปเห็นต่างประเทศแล้วเขาทำแล้วมันดี
อืม อืมอืม
ทำไมประเทศไทยคนที่อายุมากกว่าผมเนี่ยก็ต้องเคยผ่านตรงนี้มาแล้วเคยเป็นผู้บริหารมาแล้วทำไมคุณคิดไม่ได้
อืม อืม
ที่จะทำ
อืม
จะบอกว่าไม่มีคนมันไม่ได้ไม่ใช่
ไม่ไม่โอ้โหผมเห็นเขาทำทีนี่เหมือนกับ มี <laughs> มีเทศกาลอะไรทักอย่างเลยล่ะ
แล้วมันดีคือหนึ่ง
ครับ
ป้องกัน ตัวเองด้วยป้องกันคนที่ทำงานด้วย
อืม ใช่
สองป้องกันผู้อื่นไม่ให้เดือดร้อน
ใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่ผมครับพอมาต่าง
ผมว่า ผมว่าถ้าอยากรู้จริงๆอ่ะ
อือฮึ
ตอนที่เวลาทางเจ้าหน้าที่เขาตัดเนี่ย
อืม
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 คุณแค่เอาลองแผ่นสังกะสีมาดูอะ
อืม
อ่าดูนี่มันเป็นปองปองเป้งปองเป้ง
มันดังไหม
โอ้โห ไม่ต้องสังกะสีแล้วครับ
อ่า
ผมเคยขับรถผ่านเนี่ยเศษหญ้ากระเด็นเข้ามาปุกผักปุกผักปุกผัก
อือฮึ <laughs>
แล้วยิ่งถ้ารถติดเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดเลย
ครับอืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า เขาทำได้อะแหละแต่มันขึ้นอยู่ว่าเขามองว่ามันเป็นเรื่องที่มัน
อืมมองมัน
ไม่มีความจำเป็นมั้ง
มองข้าม
มองข้ามไปอะ
ผมว่าเขามองข้ามความปลอดภัยไง
คือคนที่รักรถเนี่ยเขาก็รักจริงๆนะ
อ่า
อ้าว
อือฮึ
เราก็ว่าเขาไม่ได้นะ
ไม่ได้ ใช่ครับ
ก็คือรถคันหนึ่งมัน คือรถจะรถเก่ารถใหม่อะถ้าคนที่เขารักอะมันก็คือทรัพย์สิน
ไม่รู้อ่ะ
หรือยังไม่เคยมีใครแบบ
ของเขาอะ
ร้องเรียนจริงๆจังๆเลย
คือ ยังไม่มีใครมาแบบเป็นจริงๆจังๆอย่างนี้ไงแต่
เออนั่นแหละสิ
อืม
เราเนี่ยอยากทำเรื่องนี้จริงจังมากเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราเห็นแล้วมันอันตรายจริงๆ
ครับ ถูก
อย่ามองข้ามความปลอดภัยนะเคยมีไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่
สโลแกนตัวนี้
สโลแกนที่บอกว่าอย่ามองข้ามความปลอดภัย
อือฮึ ครับ
วัวหายล้อมคอกอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมต้องให้วัวหายเสียก่อนถึงค่อยมาล้อมคอก
ครับ เป็นประจำ
แล้วล้อมคอกเลี้ยงอะไรอ่ะ
<laughs> ก็เลี้ยงวัว
ควายแล้วทีนี้อย่างเงี้ย
เอา <laughs> จ้าครับผมครับผมอ่าฮะถ้าถูกต้องครับถูกต้อง
ครับ ก็จริงๆอ่ะ คือมันไม่ใช่เลี้ยงวัวแล้วไงทีเนี้ย
อ่าฮะคืออย่ารอให้มันเกิดเหตุขึ้นก่อนนะครับ
อืม ใช่
เรามองเห็นอะไรที่มันไม่ดีก็
ใช่ครับ
แล้วก็ครับ
เขาอาจจะมองแค่ว่าก้อนกรวด
เออใช่
ก้อนเล็กๆไม่ใช่ก้อนใหญ่ไม่ใช่ตัวหนอน
ใช่ ใช่ ใช่
อือฮึ
ตัดหญ้าแล้วตัวหนอนกระเด็น
ใช่ก็ฝากไว้นะครับเป็นบทเรียนนะครับว่า การที่จะตัดหญ้าหรือว่าทำ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนท้องถนนก็ควรระมัดระวังนะครับแล้วก็ถ้ามีสิ่งป้องกันภัยได้ก่อนเนี่ย
ครับผม ครับ ครับผม อืม
ก็ควรจะทำ
ครับผม
นะครับเพราะว่าผมคิดว่างบประมาณในการทำแผงกั้น ก็
ไม่น่าจะ
ไม่มาก
ไม่น่าจะมากครับ
นะครับ ไม่มากกว่าที่ท่านเอาไปทำอย่างอื่นที่มันไม่ได้ประโยชน์
ไม่ไม่มากกว่าที่มันจะเกิดความสูญเสียขึ้น
ใช่ครับใช่ครับโอเคก็ฝากกันไว้แค่นี้นะครับ
นะครับ ครับ ครับผม
ก็เดี๋ยวถ้าเผื่อคราวหน้ายังมีอีกเราก็จะเอามาพูดอีกจนกว่าท่านจะทำ
ครับผมครับ
นะ ช่วงนี้นะครับพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกับพี่ๆตำรวจกัน
ครับผม ครับ โอเคครับผม
ครับผม ก็ในช่วงของตำรวจเพื่อประชาชนในช่วงหน้าครับ
ครับผม ไปติดตามกันครับ
ครับ